ปุริต ข้าว่าบัดเดี๋ยวนี้นะ เอ๊ะข้าบ่ค่อยมีสง่าราศีเฮ้ย เตียวไปที่ไหน ก็ปุ๊บบ่มีไผพ่อข้าหึสู
โอ้มันปิดแต่สูเหรอเปิ้นหาสูเสี่ยงตึงแก่แต่สูบหานเปิ้นเนี่ย เท่าละแก
บัดเดี๋ยวนี้สูว่าข้าเท่ากะฮะ
โอ้ มันก็แต้มสองแขนนั่นกะสู
โอ้ปุริต มันเป็นแต่แว่นเนี่ยแว่นเนี่ย พ่อกะ เก่าแล้วเนี่ยส่องพ่อไอ้อย่างกับพ่อบหันมัวอุ้งจุงเนี่ย
สูยังแค่ใหญ่
ก็เนี่ยยัยก็สู่กับป้าข้าไปซื้อแว่นแหละ
แค่มันมีเวลาได้แค่มองกับก่อยแค่อยู่เนี่ย
เออ กับไก่กับนกขนาดเนอะ ไก่กับเมียสู่จะเลือกเอาอันไหนฮึ
เอ๊ะแต่ หมอกแว่นนะสูจะเอากี่อันเอาสักสิบอันก็ได้แต่แค่อย่าซื้อเฮ้อ
ถ้าสู่ซื้อแว่นนี่ค่าสิบอันนะ คืนนี้สู่จะได้สิบเตื้อ
เต้ไป
แต่กะ ไป
โอ้ไปเนาะ
ก็ไปแบบเดียวเนี่ยกะ
ไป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 ให้ยาก้อยไปของก่อน
ไป เออขจายขจายเว้ยเว้ยกับไก่กับนกเนี่ยกูขอยย้างห้องนี่แล้ว
แต
เฮ้ย่ ไอ้อย่างปลาล้ำปลาเหลือเนี่ย
อ๋อแว่นเนี่ยแค่ซื้อมือสูนะนี่
สู่เอาค่ามาเนี่ยอย่างทุกอย่างซาวบาทเนี่ยฮะ
ก็ได้แว่นกันเนี่ยแว่นเนี่ยเลิกประตูเนี่ย
เอ้
นายห้างกับมีแหมอ่ะ
ยกูอย่างมาใกล้ มึงกุ้ยกูนี่เนาะกูเอามึงมาเป็นผัวกูได้อย่างใดอันที่กูว่าแว่นเนี่ยมันบัดมันบัดใจแว่นอันนี้
โอ้มาเจ้าแว่นนี้แว่นอันไหน
แว่นตาเนี่ยแว่นตา
ก็สู้ยังมาบอกแว่นแต่แว่นแต่แค่ไปหัวอย่าง
เฮ้ย
ก็ข้าได้แว่นแค่ก็แปลมาซื้อแว่นเนี่ยเนี่ย
พญาสู่ความเนี่ยยังมาปึกใบปึกเหงาอีล้ำเหลือหมายถึงแว่นตาเนี่ยมันมัวอุ้งจุงเนี่ยมันซองอะอย่างประบหาร
สู้ข้าได้แว่นแต่กะ
เออ
ไปข้าอย่าแปลไป
โอ้เดี๋ยวกูเปลี่ยนชุดมาใดเนี่ยกูเล่น
หยัง
สู่เอาข้ามาไหนประเดี๋ยวเนี่ยฮะที่นี่มันที่ไหนอย่างไรฮะ
ก็แล่นแว่นแต่เนี่ยสู่ข้าได้แว่นแต่แค่ก็แปลมาแล้วแว่นแต่เนี่ยบดเดียวเนี่ย
มันมีไหนร้านแว่นตา
โอ้โหเปิงแต่มันบดีแท้
มันมีไหนร้านแว่นตา
นี่พอตะไปตั้งหลังนี่นี่นี่ไดมอนด์ไอนี่
อ๋อ
อันแว่นแต่คุณภาพมือหนึ่งของเชียงใหม่เลยนะ
เป็นว่าชื่อมันว่า
ละ
ร้านแว่นตาไดมอนด์ไอเออและอันนี้มันสาขาไหน
ไดมอนด์ไอ อันนี้สาขาโชตนา
เอ๊ะ
เออ
มันมีแว่นที่ข้าข้าได้แต่นะ
มีกะ
โอ้อันเก่านี่สูว่ากำขว้างดีกะ
โอ้ไปแขวงเนอะ
ไม่หยัง
ไปได้ใหม่แล้วลืมเก่าครับ
เออเออไปไป
ไปใครอย่าแปลสู่ไป
โอ้โหโทษสู
ปิดประตูเปิดตัว
ยังมาเย็นสูที่สุย
เนี่ยร้านแว่นตาเปิ้นเป็นร้านแว่นตาที่ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่เออ
ๆข้าก็นึกว่าสูปลาข้ามาลงแหลมอีก
พระเจ้าใหญ่ร้านแว่นตาสูบหันแว่นตาแก
ป้าดโธ่
สูจะเลือกเอาอันใดคำนี้
โอ้มันยังมันนักแต่นักว่าสูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ข้าว่าสูจะมีสตางค์ใจว่ะมันนักอีลำเหลือ
ปัดทอเจ้าของร้านเนี่ยเปิ้นเป็นกันเองบริการดีทุกอย่างเดี๋ยวข้าจะแปลสู่ไปหาเจ้าของร้านเปิ้น
อี้ ข้ากลัว เดี๋ยว ข้าว่ากลัวสู่สตางค์บักกุ้มฮับมือบ่
เอ้ยอย่าปานแค่ขอสู่อยู่เฉยๆเถอะแตงข้ามีการที่ข้าจะจ่ายฮื้อ
อี้
หมอกแว่นตาเนี่ย
เออ
ซื้อฮื้อเมียเป็นคนไม่มีปัญหาอย่าง
เออไปอันไปกับไป
สู่ลองพ่อฮะเนาะปัดทอสู่จะเอาอย่างใด
อันนี้ก็งามสูอันนี้ก็งามพอเนี้ยเปิงก่อน
อันเนี้ยสู่เพิ่งใจนี่อีก
อืม
เออ
ดีว่ะ
มันก็ดีคล้ายๆพอมันเปิดออกเลยกันแว่นแต่
โอ้
ปะเปลี่ยนมาเปลี่ยนมา
อันใดก็ได้
เอาเอาเอามา
อุ้ย
อย่างอี้กับสูเนี่ยมันจะแงมกับสูเปิ้งกับสูหน่อยเนี่ย
สูปูนปูนปูน
มักไปตั้งแน่นี่หมอสูเปิ้งใจอย่างอี้แกอันนี้มันแว่นพ่อใจ
เอ๊ะก็แค่เอาอันสูก็เอาอันเนี่ยเนี่ยสูลองอะลองอะ
แค่หมอพออย่างแม่เจ้ากี่เฮ้ย
เอ๊ะลองลองปดโอ้เปิงเด้อสูตีให้ญ่
โอ สูวันนี้แฟ้อย่ามาโบสก่อนมันเนี่ย
เออพระเจ้าอย่าทอดแว่นตา
ฮะ เออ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 โอ้
อุ้ย
ให้หมอเอาเถอะให้ส่งสู่ซื้อเอา
สูสู
หืม
สู
ใหญ่
แว่นตาไม่อย่างมันนอกแต่นอกว่ะ
โอ้ผมว่ามีนักคะแนน
เอาข้าเลือกบัดถูกเลยอีอ่ะ
เอาอีสู่บ่ต้องเลือกแล้วเดี๋ยวแค่อย่าแปลไปหาเจ้าของร้านเปิ้ลเลยไป
เออไป อันก็ดี
มา
มีไหน
สวัสดีครับพี่ติวครับ
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีเจ้าอันนี้เจ้าของร้านกะ
ครับสวัสดีครับ
ครับเจ้าของร้านชื่อพี่ติว
อ๋อชื่ออย่าง อ๋อพี่ติวสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนั่งก่อนครับ
อ๋อเจ้านั่งสู
นั่งเลยสูนั่งเลย
ก็นั่งแหละสูก็นั่งแหละ
มีอะไรพี่ช่วยวันนี้ครับ
สวัสดีครับพี่ติวครับวันนี้ผมจะแปลเมียผมมาตัดแว่นตาครับ
สวัสดีครับ
สู
เพราะว่าตามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
สูอู้เมืองบ่บ่ฮู้ว่าตังร้านพี่ติวนี่ปอจะมีอย่างแนะนำห้องกับเจ้า
โอ้เยี่ยมเลยมีเยอะแยะเลยทั้งกรอบแว่นนะครับกรอบแว่นก็จะมีทั้งกรอบแบรนด์เนมนะครับกรอบทั่วไปมีหมดเลยแล้วก็มีคุณหมอสายตานะครับนักทัศนมาตรศาสตร์หรือหมอสายตาคอยตรวจวัดสายตาประกอบแว่นให้นะครับแล้วก็
อ๋อ อันนี้เป็นเป็นจะตรวจให้ฟรีกว่าเจ้า
ครับผม ตรวจให้ฟรีครับตรวจให้ฟรีเลยตรวจสกรีนโรคตาแล้วก็ตรวจวัดตาให้ฟรีครับ
อ๋อเออฟรียังแควนหน่อย อ๋อเจ้า
ครับ
อันไปตังใดดีเจ้า
ครับเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับเดี๋ยวลองวัดตาดูเนาะเชิญเลยครับ